สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน รายการเพื่อนคู่คิดในวันนี้นะครับจะพาท่านเข้าครัวครับ ซึ่งคุณแม่บ้านหลายคนอาจจะกำลังต้องการสิ่งที่ว่านี้ก็ได้นะครับ วันนี้เราจะเสนอเรื่อง การทำที่รองภาชนะที่ใส่ของร้อนๆครับ ติดตามชมได้เลยครับ
คุณแม่บ้านหลายๆคนคงเคยเจอปัญหาที่ว่าบางครั้งหม้อหรือภาชนะที่ร้อนๆของคุณ ซึ่งบางทีนะคะก็อาจจะมีคราบควันดำติดอยู่ด้วยนั้น เมื่อนำมาวางบนโต๊ะอาหารตัวงามของคุณแล้ว ก็ทำให้โต๊ะของคุณเปรอะเปื้อนเสียหายหมดสวยไปได้ ดังนั้นวันนี้จึงอยากจะชวนคุณพ่อบ้านมาช่วยคุณแม่บ้านทำที่รองภาชนะกันนะคะ เพื่อคุณจะได้คลายกังวลในเรื่องของความเสียหายได้ เริ่มต้นเพียงคุณหาเศษไม้เหลือใช้ที่มีลักษณะเป็นแท่งเหลี่ยมสองชิ้น แล้วก็ไม้ซางอีกแปดชิ้น ตัดให้ยาวประมาณหนึ่งฟุตเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายให้ดูเรียบร้อยชวนมองยิ่งขึ้น เมื่อขัดจนเนียบแล้วก็นำไม้สองอันมาวางเป็นฐานรองข้างล่าง ให้ห่างกันไม่เกินหนึ่งฟุตค่ะ จากนั้นนำไม้ซางที่เหลือมาวางข้างบนเกือบชิดปลายไม้ที่รองข้างล่าง ตอกตะปูให้แน่น เสร็จแล้วเว้นช่องว่างให้ห่างพองามนะคะ วางไม้ซางอีกอัน และตอกตะปูให้แน่นเช่นกัน ทำไปเรื่อยๆจนเต็มก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย คุณอาจจะทาสีหรือว่าลงแลกเกอร์ให้สวยงามขึ้น ก็แล้วแต่ความต้องการของคุณละนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ที่รองภาชนะที่ใช้วางหม้อร้อนๆเป็นอย่างดี
สนใจไหมครับ ที่รองภาชนะที่ใส่ของร้อนๆ แต่คุณแม่บ้านครับ เห็นทีที่จะต้องขอร้องคุณพ่อบ้านให้ช่วยทำซะแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันมีทั้งการตัด การขัดและก็การตอกด้วย แต่ยังไงก็ตามครับผมว่าคุณแม่บ้านต้องปลื้มใจไปอีกนานทีเดียวที่ได้รับการช่วยเหลือจากคุณพ่อบ้านคนเก่งของคุณนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงเทพจำกัดสำนักงานใหญ่สีลมครับอย่าลืมนะครับคุณสามารถทำเองได้ง่ายๆด้วยตัวคุณ สวัสดีครับ